สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะ photocard กันค่ะ เป็นการครบรอบ1ขวบของ BUS แล้วก็ DICE คือเราเนี่ยอยากจะแกะ2วงพร้อมกันค่ะ แต่ว่าอย่างวง DICE เนี่ยเราซื้อตั้งแต่งานครบรอบ1ขวบของ DICE ก็คือได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาเลย แต่ของ BUS เนี่ยเราสั่งเอาค่ะ แล้วค่อนข้างที่จะได้ช้านิดนึงกว่าจะได้ก็คือเป็นช่วงที่เราใกล้สอบแล้ว เราก็เลยห้ามใจเอาไว้ด้วยค่ะว่าค่อยแกะหลังสอบ แต่ในที่สุดเราก็สอบเสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกะกัน เย้ เริ่มจากแกะซองก่อนละกัน มาแล้วค่ะทุกคน 4 ซองด้วยกันวงละ2เหมือนเดิม รอบนี้เราก็เริ่มจาก BUS เหมือนเดิมแล้วกัน แต่เรารู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนเราจะไม่น่าจะมีการ์ดแล <laughs> ดวงเราน่าจะหมดตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราขอแค่ไม่ซ้ำกันก็พอ กลัวตัดการ์ด มาแล้วมาแล้ว ข้างหลังข้างหลัง <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีจริง โอเค เรามาลุ้นกันเหมือนเดิมนะคะ คนแรก เฮ้ย บอกก่อนว่าเราเมนพี่ฮาร์ดเหมือนเดิมค่ะ แล้วใช่ปะเนี่ย แกเอาดี พี่ฮาร์ด ทุกคนคะ พี่ฮาร์ดรักเราค่ะ <laughs> คนแรกก็พี่ฮาร์ดเลย ว่าน่ะ ต่อไปค่ะ เรามาลุ้นคนที่สองกัน คุณพลเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ เน็ก เน็กนั่นเอง เย้ น่ารักอะ ต่อไป คนสุดท้าย เรามาเปิดกัน อุ้ย จินุกน่ารักมาก ปักจู ไปค่ะ ต่อด้วยความรวดเร็ว เราสลับไปที่วง DICE เหมือนเดิมค่ะ ชุบชุบชุบ มา ไล่เร็ว ชึบ มากันที่คนแรกเลยค่ะ เอ๊ะ ผมสีนี้ ออโต้หรือเปล่าเฮ้ย ออโต้จริง น้องออโต้น่ารักจังเลย อย่ารอช้าค่ะ คนที่สองค่ะ คนนี้ใครอ่ะ ผมแบบนี้ โอโบหรือเปล่า โอโบจริงด้วย น่ารัก โอโบครับ คนต่อไป คนต่อไป เฮ้ย ลุคของไดนี่เขาดูเท่เหมือนกันนะคะเนี่ย คนสุดท้าย น้องฟิล์มอุ้ยหูแมว น่ารักจัง ไปค่ะ เรา เหมือนเดิมดีกว่า สลับกลับไปที่บัส ชุบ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  เท่าที่เราจับดูแล้วเนี่ย เราดู ไม่มีดวงกับการ์ดแลแล้วค่ะรอบนี้ สงสัยเราต้องไปทำบุญเพิ่มแล้วค่ะทุกคน มาเลย จริงด้วย ชึบ ไป โอ้โอ้โอ้กี่ใบเอ้ย แก ไม่ใช่พี่ฮาร์ดซ้ำใช่ไหม ไม่ใช่แอคซ้ำใช่ไหม ทุกคนคะ หนูชอบพี่ฮาร์ดก็จริงแต่หนูไม่ได้อยากได้ซ้ำ คุณ ทุกคนคะ รอบนี้เราดวงตกเหรอคะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ด้วยความน่ารักของพี่ฮาร์ดเรา สองใบก็ได้ แต่แอคอื่นมาก็ดี <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราให้อภัย <laughs> คนต่อไปดีกว่า พื้นหลังค่ะ แก ฉันจะไม่ใช่เน็กแอคซ้ำเหมือนเดิมใช่ไหม ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเป็นเน็กเหมือนกันแต่ไม่ซ้ำ ไม่น่ารัก โอ้ มูเนะ ไปค่ะ เรามาดูคนสุดท้ายกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม พิมอุ๊ย พิมน่ารักอ่ะ พ่อหนุ่มคนใต้ของเรา ไปไปไป อุ้ยซองสุดท้ายแล้ว รอบนี้เราแกะด้วยความรวดเร็วมาก เรามาดูซองสุดท้ายกันดีกว่า ของวง DICE แล้วจากที่จับๆเหมือนเดิมนั้น ไม่มีการ์ดเลย <laughs> มาค่ะ ชิบ ไปกันไปกัน อ่ะ ถูกค่ะ ไม่มีการแล ไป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  คนแรกของเรา อุ๊ย ใคร เจเหรอ ว้ายเจ น่ารักจัง ต่อไปค่ะ คนต่อไป คนต่อไป พื้นหลังเหมือนกันเลย ออโต้ ออโต้ค่ะ เย้ อุ๊ย แอคไม่ซ้ำด้วย น่ารัก ออโต้ของแม่ <laughs> คนสุดท้ายแล้ว 4 ซองที่เปิดด้วยความไวแสง คนสุดท้ายแล้วค่ะ ฮึบ อโป อุ้ย น้องอโป น่ารักอ่ะ ชอบ ผลประกอบการวันนี้ที่เราเปิดอย่างรวดเร็วแบบเร็วมากๆ เรามาดูสรุปกันดีกว่า เอาล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่เราแกะ4ซองแบบ รวดเร็วแบบเร็วมากๆ <laughs> แล้วเราก็ไม่ได้การ์ด rare ไม่ได้การ์ด limited อะไรเลย หรือได้ main แต่ก็ยังซ้ำแอค เหมือนรอบนี้จะดวงมานิดหน่อย <laughs> ไว้เราจะทำบุญมาให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วเรามาแกะด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เย้